10 minuuttia.
สวัสดีค่ะ Noin joo.
Jos me kiikutaan tän nökön mutsilta.
สวัสดีค่ะ อ้าว สามีรบกวน บีจะมาทำยำแซลมอนค่ะวันนี้ มาทำยำแซลมอนกินกันเถอะ Kirjolohi kokonainen นะคะ ก็คือปลาแซลมอนทั้งตัว Kirjolohi คือทำไม เออ kirjo สามีบอก kirjo พูดผิด Kirjolohi นี่นะคะหนึ่งตัว อันนี้1 กิโล 482 กรัมนะคะ ประมาณนี้ เนี่ยค่ะ กิโลละ 10 ยูโร ช่วงนี้ปลาแซลมอนไม่ค่อยถูกอะพูดถึงอะคือมันไม่ถูกเหมือนก่อนหน้านู่นอะที่บีเคยซื้อไป แต่ว่าก็โอเค ไอปลาแซลมอนทั้งตัวถ้าเป็นไปได้ให้ซื้อเป็นทั้งตัวนะคะ คือสำหรับคนที่อยู่ที่เนี่ยพูดถึง เพราะว่าอะไร เพราะว่าปลาแซลมอนที่เขาเป็นแพ็คๆอะค่ะ รู้ปะคะว่าเป็นที่เขาเฉือนไว้อะค่ะ เขาอะส่งไปแพ็คที่เมืองไทย จริงๆนะ คือบีดูข่าวไงคะ ดูข่าว แล้วเขาส่งไปแพ็คที่เมืองไทย แล้วก็คือก็คงจะที่ 0 องศาเหลือประมาณแบบติดลบนิดหน่อยอะไรเงี้ย ส่งไปแพ็คที่เมืองไทย แล้วก็เขาส่งไปทั้งตัวอย่างเงี้ยค่ะ ที่เมืองไทยก็เฉือนแถวไหนบีจำไม่ได้เหมือนกัน คือเขาไม่ได้บอกแบบที่ชัดๆอะไรเงี้ยว่าที่ไหน หัวฟูมากเลยบีเพิ่งกลับมาจากบ้านพักร้อน <laughs> ร้อนมากเลยวันนี้ อากาศดีสุดๆ ร้อนตรงที่มีไอ้นั่น แดด ตรงที่ไม่แดดก็ไม่ร้อนค่ะ เนี่ยเขาส่งไปทั้งตัวแบบนี้แล้วก็เอาไปเฉือนที่เมืองไทยแบบเนี้ยแบบที่บีทำเนี่ย คือค่าแรงมันถูกกว่าค่ะบ้านเราอะแล้วก็ส่งไปยังต่างประเทศอื่นๆ รวมโดยถึงส่งกลับมาที่ฟินแลนด์ด้วย เนี่ยนะคะ อุ้ย อุ้ยเลือน
Lompsa on autossa.
Taas. Taas.
Kerran jos nyt jää.
โอ้โหโห สามีบอก กระเป๋าตังค์ฉันนะเธอ อ้าวลืมที่รถอีกแล้ว ลืมที่รถตลอด เดี๋ยวใส่กลับถุงคืนไป เดี๋ยว อันนี้ก็คงจะทำกินพรุ่งนี้ แต่วันนี้จะยำครึ่งตัวบีซื้อผักมาผักเยอะมากเลย เพิ่งไปซื้อมาเมื่อกี้ กลับมาจากบ้านพักร้อนค่ะ ไปทาสีไม้ ที่บ้านพักร้อน เดี๋ยวบีจะขอแล่ก่อนเนาะ คือบีคงไม่ทำให้แล่ให้ดูเพราะว่าแล่ให้ดูหลายรอบแล้ว จะทำแบบเร็วๆ อ่ะมันก็มองไม่เห็นอยู่ดีเราจะให้ดูนะคะ นี่เอาให้ดูก็ได้ นี่นี่นี่แล้วก็ เฉือนไอ้ตรงเนี่ยค่ะก้างมันออก มันติดอะไรตรงเนี้ย โอ้ก้างใหญ่ อันนี้ก้างใหญ่ เนี่ยค่ะเขาไปทำที่เมืองไทยเขาก็จะทำแบบนี้แหละ แล้วก็แพ็คแล้วก็ส่งกลับมา ที่ฟินแลนด์ ไปดูจากหน้าข่าวนะคะ เพราะว่าค่าแรงที่ฟินแลนด์มันแพงใช่ไหม ก็คือก็อย่างว่าเนาะเขาแบบไม่ได้ทำแบบแค่นิดเดียวอะไรเงี้ยส่งไปแบบเป็นล็อตใหญ่ๆอะไรเงี้ย แล้วก็ส่งกลับมาที่ฟิน เสร็จแล้วแล้วเดี๋ยวบีขอเอาก้างออกก่อนแล้วเดี๋ยวมาดูอีกทีนึง มาค่ะเสร็จแล้วเสร็จแล้ว นี่นะคะ ยำปลาแซลมอนบีใส่ ต้นหอมแล้วก็ใส่ตะไคร้ด้วยนะคะใส่ตะไคร้มันจะได้แบบ กลิ่นหอมมากกลิ่นหอมหอมมากเลยอร่อยแล้วก็ผักก็จะมี radish ก็คือเรตีสิเรตีสินะคะอันนี้ก็คือดอกเอ้ยไม่ใช่ผัก กาดอะไรสักอย่างไม่รู้ว่าผักกาดแก้วหรือเปล่าไม่รู้แล้วก็ต้นหอมซิปุริแล้วก็ผักอันนี้ โรมันสลัดติหรือเปล่าไม่รู้อะแล้วก็มีไอเนี้ยค่ะ เนี่ยค่ะอันเนี้ย <laughs> เรามาห่อกันเลย บีอยากกินมากสามีไปซื้อนั่นนะคะไอปลาแซลมอนน่ะคือตัวเบ้อเร่อเลยมาบีก็เลยทำครึ่งเดียวเนี่ยค่ะ มาห่อกันเลยดีกว่า ต้องแบบคำใหญ่ๆนะมันถึงจะอร่อยถ้าห่ออ่ะ ร้อนมาก เปิดหน้าต่างก็ไม่ได้ช่วยค่ะไม่ได้ช่วยอะไรเลยร้อนมาก แต่ว่า เราต้องไม่บ่นเพราะว่านานๆทีมันจะมีอากาศแบบนี้มาที แล้วก็เครื่องดื่ม คือแก้วใหญ่มากเลยใหญ่มากจริง ลองกระโดด อร่อยมาก หลายคนถามนะคะ ไอ retiisi เนี่ย radish เนี่ยค่ะ คือมันจะกรอบหรือว่ามันเหมือน หัวไชเท้าเลยอะเหมือนเดะเลยค่ะ แต่ว่ามันก็แล้วแต่หน้ามันนะ ถ้าสมมติว่าบางทีอะมันอาจจะฉุนขึ้นจมูกแบบวาซาบิเลยก็ได้ ฉุนๆหน่อย อันนี้ก็เริ่มหน่อยๆแล้วค่ะ แต่ก่อนหน้านี้คือหวานเลย กรอบแล้วก็หวาน แล้วก็ต้องดูด้วยว่ามันมาจากไหนนะคะ มาจากไหนแล้วก็หน้าไหนอย่างเงี้ยค่ะ ของสามีก็แบบเดียวกันเนี่ยค่ะ ตอนนี้นางเอา ผัดหมี่โคราชไปส่งแม่ย่าบีผัดเมื่อคืนนี้ผัดไปให้ที่ทำงานนะคะ คือแบบ เรียกว่าคล้ายๆกะละมังหนึ่งเลยคือแบบเยอะมากเลยเพราะว่ากินเป็น8คนนะคะ แต่ก็ยังเหลืออยู่นิดหน่อยก็คือพรุ่งนี้พวกพี่ก็กินอีก นะคะ อร่อย ตอนนี้ สองทุ่มสิบห้า นะคะ Se on pöydällä nyt. Tätä tänne.
<laughs>
Keneltä? Tuolta, mutsilta.
Ei, mitä? Kiitos vaan mutsi sanoi.
ซื้อมาให้บีขูด แต่ไม่เคยถูกเลย บีว่าอันเนี้ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มันถูกยาก <laughs> แม้แต่1ยูโรยังไม่ถูกเลย เอานี้บ้างดีกว่า อร่อยอร่อย ร้อน ลำยองชัดๆ เผ็ดเผ็ดอันนี้เผ็ดมากเลยบีใส่พริกขี้หนูสวนนะคะพริกขี้หนูสวนบีซื้อมาจากเมืองไทย1 กิโลตั้งแต่จะ2 ปีแล้วค่ะ ยังไม่หมดเลย ไม่ 1 กิโล2 กิโลค่ะ2 กิโลยังไม่หมดเลยคือเผ็ดมากเลยอะ คือมีป้าเขามาขาย อยู่ข้างหลังโรงแรมค่ะแถวสาวรีที่บีพักอะ ป้าเขาเก็บจากสวนเขามาขายแล้วก็เผ็ดมากเลยแล้วก็พริกสเปนที่เม็ดใหญ่ๆยาวๆอะไป1 เม็ด เผ็ดมาก ดีใจทำงานอีก4 วันก็หยุด holiday แล้วเบียร์ พุธหน้าค่ะทำงานวันสุดท้าย ปีนี้เป็นไม่รู้เป็นไรคือแบบรอ holiday คือแบบมานานมากแล้วเมื่อไหร่จะถึง holiday สักที อาจจะเป็นเพราะแบบบีรอที่จะไปตกปลามากๆบีก็เลยแบบเมื่อไหร่จะได้หยุดสักที อันนี้ไม่ได้ใส่กระเทียมค่ะ เผ็ดมากเลยอะ แต่อร่อยมากเลย เสียงคนขี้เมา ช่วงนี้บางคนก็จะเริ่ม holiday แล้วค่ะคนก็จะไปดื่มกินกัน คนฟินเป็นอะไรที่แบบดื่มดื่มจริงๆ น้อยคนไปว่า <laughs> ที่ไม่ดื่ม ดูพริกบี มะเขือเทศก็เยอะ ดูจังไงปวดเลย
Ei mitään.
นางกลัวกล้องกลับไปละถือจานตัวเองกลับไป สามีกลัวกล้อง หอมตะไคร้อะค่ะ หอมมาก คือ ไอปลาแซลมอนสดอะค่ะ บีล้างด้วยน้ำมะนาว แล้วก็น้ำมะนาวแล้วก็ใส่เกลือไปด้วยนะคะ ก็คือขยำขยำขยำ สีมันก็เลยจะออกมาเป็นอย่างเงี้ยค่ะ ออกแบบคล้ายๆสุกอะ คล้ายๆจะสุกแล้วอะ หวานมากเลย มันสดด้วย ลองทำกินดูนะคะ อร่อยอร่อย บีไปรดน้ำต้นไม้ที่ไปพักร้อนมาเมื่อกี้ค่ะ ไปทาสีด้วย สตรอเบอรี่ต้นนูนเยอะมากเลย นับไปหนึ่ง สอง สาม อันที่สามค่ะ เดี๋ยวบีพาไปดู เต็มต้นเลยอ่ะ อันนั้นหวาน อีกอันนึงไม่หวาน ไม่หวานเท่า 11 นาทีแล้วดีกว่า ไปละ ไปละ คำสุดท้าย ใหญ่มากเลยอ่ะ สุดๆ เดี๋ยวบีมากินต่อ เดี๋ยวพาไปดูพริกค่ะ คือมันโอมากเลยอะ พริก เยอะเลยค่ะ นี่ก็เพียบ นะคะ เยอะมาก แล้วก็มะเขือเทศ เยอะมาก ตรงนี้ก็มี อันนี้คือต้นมะเขือไอ้ต้นไอ้อะไรนะสตรอเบอรี่ ไม่ค่อยมีลูกเท่าไหร่ แต่ก็เริ่มจะขึ้นละ อันนี้ดอกลิลลี่ค่ะ เริ่มขึ้นจะขึ้นแล้วดูอันเนี้ยสวยมากเลย มันกระจายออกมาแล้วก็นี่ มันเห็นไม่ชัดอะไม่ฟัง เพียบเลย แล้วก็มะเขือเทศอีกอันหนึ่ง แต่อันนี้ไม่มีค่ะ อ๋อมีอยู่ นี่สองลูก มันจะเป็นคนละพันธุ์กันกับอันนั้นอะ โอเค แล้วนี่ สวย ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย